สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หนองเล็งทรายครับ จุดที่ผมยืนนี่ก็เป็น ด้านหลังของหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยบ้านสันสลีครับ ซึ่ง 2 วันก่อนนะผมได้มา สังเกตการณ์สถานการณ์ไฟไหม้ป่าไคร้ในหนองเล็งทรายรอบ 2 นะฮะ แล้วก็ พอดีว่าผมมีภารกิจจะต้องไปจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตซอลฮือละออนกับเทศบาลตำบลแม่ใจก็เลยบ่ได้มาติดตาม สถานการณ์เพิ่มเติมนะฮะ ตอนนี้ผ่านมาแล้ว 2 วันครับ ก็ทราบข่าวมาว่าอัน หลังจากวันนั้นนะฮะ ก็ได้รับการประสานงานจากอันหัวหน้าวาราธิชัยสาร เขตทำลายสัตว์ป่าหนองทรายประสานร่วมกันกับอันประหลวงบ้าน ว่าจะเป็นสันสลีป่าแฝกบ้านเรานะฮะมาหลายหมู่บ้านเลยครับ ก็ ลงไประดมกำลังช่วยกันสกัดกั้นบ่ให้ไฟมันลุกลาม ในป่าไคร่นะฮะ ซึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมาคือการ เกิดไฟไหม้ในป่าไคร่นี่เป็นอย่างที่ ค่อนข้างอันตรายแล้วก็สร้างความสูญเสียให้กับอัน หนองเล็งทรายของเขา เป็นอย่างมากนะฮะ ปีนี้ค่อนข้างจะแล้งเมินครับ วันนี้ครับผ่านพ้นไป 2 วันฮะ 2 วัน สถานการณ์ไฟก็น่าจะดับเรียบร้อยแล้วนะดับตั้งแต่ตาวานะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจลงไปดูสักหน่อยว่าอัน ความเสียหายนะฮะ มันเป็นจะได้พ่องนะฮะ ก็ยังถือว่าโชคดีครับว่าอันนอกจากที่เจ้าบ้านระดมกำลังมาช่วยกันดับได้ตันแล้วก็ มีเรื่องของฟ้าฝนอาจจะ ตกมาให้ ชุ่ม หดน้ำหดให้ไฟมัน ดับเวยน้อยก็ถือว่าโชคดีครับถึงแม้ว่ามันจะลงมาจ้าแต่ก็ ถือว่าใจเวลาบ่เมินครับ2 วัน แตกต่างจาก ครั้งก่อนหน้าที่ใจเวลาเป็นเกือบ เป็นเกินเดือนนะฮะน่าจะ18 วันนะฮะ เดี๋ยววันนี้เขาลองลงมาในป่าไข่สักหน่อยครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ดูด้วยว่าป่าไข่ ฝั่งนี้เป็นจะได้พ่องนะปกติแล้วป่าไข่ฝั่งนี้นี่จะเป็นจุดที่แห้งยากมากนะครับ และตอนนี้ครับอย่างที่เขาหัน นี่มันใจต้นไข่นะฮะนี่คือต้นไม้ลาบยักษ์นะครับ นี่ฮะ มัน เริ่มทยอยแพร่ขยายเยอะขึ้นนะ สีเขียวๆมูนี่นะฮะมองไกลๆว่ามันจะเป็นต้นไข่แต่ไม่ใจนะนี่คือไม้ลาบยักษ์ล้วนๆเนี่ยส่วนก่อไข่จะเป็นลักษณะนี้ครับอเมซอนหนองเล็งซ้ายครับที่อันสโลแกนเป็น ชมวัวควายพันตั๋วชมวัวพันไร่ชมไข่พันปี เนี่ยฮะนี่แหละคือ ไข่พันปีครับตอนนี้ ปีนี้น้ำยังไม่มีเลยนะฮะ ก็ต้องรอดูครับว่าอัน ฝน จะมาเนี่ยน้ำในป่าไข่นี่ เติมขึ้นมาได้แหมกอนะฮะ ตอนนี้ครับวิกฤตของหนองเล็งซ้ายก็คือเรื่องความแห้งแล้งของพื้นผิวดินเนี่ยฮะ หากไข่มัน บ่มีน้ำ เดี๋ยวผมจะเดินไปตัวห้องร่องรอยของ คนเตียวไว้นี่ครับคนในพื้นที่เป็นหู้เส้นทางดีนะฮะ นี่คือสภาพของต้นไข่ตีจริงๆแล้วมันเป็นใจกลาง บริเวณนี่ครับ ด้านหลังผามควายเนี่ย จริงๆแล้วเป็นต้นไข่ที่อุดมสมบูรณ์มากครับเพราะว่าเจ้าบ้านสันสลีเป็นช่วยดูแลช่วยพอฮื้ออยู่นะฮะ เนี่ยแต่ เหตุการณ์ไฟไหม้2 วันที่แล้วนี่ บ่แน่ใจว่าอันตังขีทำลาเปิ้นจะมีเบาะแสอะหยังพ่องนะเพราะว่าเต่าตีทราบข้อมูลมาว่าน่าจะเกิดจาก การเข้ามาหาหมู่หลังตอหลังแตนนะฮะ เห็นว่ามีเก็บหลักฐานในเรื่องของคบไฟไว้ตัว2 อันนะรวมทั้ง หางตอหรือหางแตนมาแน่ใจเหมือนกันครับ แต่ที่เหลือว่าจะ ขยายผล ไปถึงอันต้นต่อหรือจับคน เผาได้ก็อันนี้ผมก็ยังบ่ฮู้เหมือนกันนะก็ต้องรอดูเรื่อง กฎหมาย ในบทลงโทษของตังคีท่ามล่าว่าเปิ้นจะ ไปต่อจะได้นะฮะใครหน่วยงานไหนจะรับผิดชอบหา ตัวคนเผามานะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นอัน คดีตัวอย่างได้นะครับว่าหลังจากที่ผมมาอยู่บ้าน ได้ประมาณ 3-4 ปีนี่ผมก็เห็นป่าไคร้มีไฟไหม้ทุกปีแต่ปีนี้จะเป็น ไฟไหม้ที่หนักที่สุดละ และนี่เป็นครั้งที่2นะถึงแม้ว่าจะบ่หนักเท่าครั้งแรก แต่จุดที่มันเกิดขึ้นคือใจกลางป่าไคร้เลยครับ นี่ฮะ ใจกลางป่าไคร้ ดูมันเหมือนจะมี ควันขึ้นหรือเปล่า จะดับสนิทหรือยังนะฮะ นี่คือป่าไคร้ ถ้าเขาฟอฟังนี่ตีแบบมีไฟไหม้นี่ก็ยังมีความ เขียวอยู่นะ สภาพนี่ โอ้นี่ฮะ บางจุดก็ยังมีไฟคุขึ้นมาอยู่นะฮะ แต่ถ้ามันเป็นการคุของไฟที่อยู่ในใจกลางบริเวณที่ไหม้ไปแล้วก็บ่ค่อยน่าห่วงแต่ใด ความร้อนของไฟยังมีอยู่ครับ แต่ที่น่าห่วงคือเวลามันไปคุข้างๆลามไป พื้นที่ให้มันกว้างนี่อันตรายครับ อันนี้ก็ต้อง โอ้ถ้าฟ้าฝนตกลงมานักๆสักวันสองวัน มันเมินน้อยก็อาจจะช่วยได้ครับแต่ถ้า บ่ตกลงมานี่ โอกาสไฟฟื้นขึ้นมาก็มีสูงอยู่นะ ก็ถือว่ามาสำรวจข้อมูลแล้วก็ นี่ฮะความอันตรายของมันคือตรงนี้ครับ ปื้นแบบนี้นะฮะที่ไฟมันลามเข้าไปมุดดินนะฮะคือหากไข่หากต้น เขาเรียกว่าอ้อพญานะฮะ นี่ครับ โอ้ตรงปุ่นก็มีควันอยู่ บริเวณที่เกิดไฟไหม้คำนวณดูแล้วน่าจะประมาณ3 ไร่ครับ บดับสนิทเตียนะฮะ เดี๋ยวเราลองอ้อมไปดูทำลายครับ สภาพหนองเล็งทรายปัจจุบันนี่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตเยอะมากครับ ในอดีตนี่บริเวณ ใจกลางป่าไคร่นี่ บ่เคยมี การแห้งหนักขนาดนี้นะอย่างมากก็แค่มีลมโคลนดี ยังเขาเดินยากนะแต่ตอนนี้นี่คือมันเดินได้สบายๆเลยครับ และนี่คือเชื้อเพลิงชั้นดีครับนี่ฮะ เวลามันจุดติดไฟมานี่คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะฮะ ต้องคอย เช็คอยู่ตลอดครับ ถ้าบ่มีฝนตกลงมานี่ ต้องมาคอยเช็คคอยดูครับ ช่วงนี้ทางเขตทำลานน่าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่มา คอยสังเกตการลาดตระเวนอยู่เป็นระยะระยะ เพื่อบ่ให้มันฟื้นขึ้นมา โอ้โหนี่ถ้าฟื้นขึ้นมานี่ถ้าไม่เอาอยู่แบบนี้ก็ เรื่องใหญ่ครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่พื้นที่ที่ ไหม้ไปนี่ก็แพร่ขยายเป็นบริเวณกว้างมากเลยทำให้สูญเสียป่าไคร้ไป เยอะครับหลายไร่อยู่นะ แต่จำนวนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน เท่าใดกันแน่ นี่ฮะ โอ้ ยังบ่น่าไว้วางใจครับ เนี่ยไฟมันจะค่อยๆลามไปทั้งลุ่มจนไปถึงจุดที่ เหมาะสมสำหรับการพุขึ้นมาแหมรอบหนึ่งนะฮะมันจะลามไปตั้งปื้น ก็เดี๋ยวคงจะต้องเอาข้อมูลไป รายงาน หัวหน้าวราทิตชัยสารต่อนะฮะ ถ้ามันอยู่ตรงใจกลางที่ไหม้แล้วก็บ่เท่าใดครับแต่ถ้าเป็นเส้นขอบดำ ซับของ ทาง ไฟป่าเพิ่นก็เรียกว่าขอบดำคือจุดที่ไฟมันลามเข้ามาหาพื้นที่ที่ยังบ่เกิดไฟไหม้เตี่ยนะฮะ ตรงนี้ถ้าไฟมานี่ก็ ค่อนข้างอันตรายครับ อันนี้ มาไปได้ละต้องไปตั้งหน้าครับ เนี่ยเส้นทางมูนี่ครับเนี่ยคือคนที่บาดใจคนในพื้นที่นี่หลงได้ง่ายนะครับ มันมีเส้นทางเดิน แยกซ้ายแยกขวาเยอะมากครับ ถ้าไปพิษตัง อาจจะวนอยู่ในหนองนี่นะครับเหมือนเขาวงกตครับ นี่ถ้าผมบักเกยเข้ามา กับอันหมู่ คนในพื้นที่ ผมก็จะบักกล้าเข้าเลยครับเพราะว่าถ้าเป็นคนนอกพื้นที่เข้ามาแล้วก็เป็นครั้งแรกนี่โอกาสจะ หลง มีเยอะมาก และนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของป่าไข่ พันปีนะฮะ เนี่ย มันเป็นต้นไข่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากและตอนนี้มัน รอการท่วมของน้ำขึ้นมารอเลี้ยงหากขึ้นมัน ถามว่าถ้าเกิดมันบ่มีน้ำภายในปีนี้มันตายก็นะผมบอกได้เลยว่าปีนี้มันยังบ่ตายครับ แต่มันจะชะงักการเจริญเติบโต ถ้ามีน้ำเข้ามาเติมเร็วขึ้นมันก็จะฟื้นนะแต่ถ้าหลายๆปีผ่านไปมันยิ่ง น้ำบ่มีเติมขึ้นมันนะฮะ ระบบมันจะเปลี่ยนเลยนะฮะ มันจะค่อยๆตายจะค่อยๆแห้งครับ เพราะว่าผมเคยเอา ต้นไข่ไปทดลองใส่ใน เขาเรียกว่าตู้กระจกนะฮะแล้วก็ทำ เลียนแบบ ปลาไข่นะเป็นต้นไข่ต้นน้อยนะฮะแล้วก็ ทดลองด้วยการนั้น ใส่น้ำขังให้มันเต็มห้องแล้วก็ บางต้นผมก็บาใส่น้ำให้มันอยู่ ได้สักปีสองปีโดยตีให้น้ำมันน้อยที่สุด ผลปรากฏว่าต้นตีมันอยู่ในน้ำ โดยตีบ่ให้มันแห้งเลย แต่บ่ให้น้ำท่วมใบนะฮะมันสามารถอยู่ได้ครับเพราะว่า มันจะมีการสร้างหากออกจากลำต้นที่อยู่ใต้น้ำ ฮะ มันจะสร้างหากที่อยู่ลำต้นที่อยู่ใต้น้ำฮื้อมาเป็นหากแตนนะฮะแล้วก็มันจะแตง ใบฮื้อมันยอดให้มันสูงขึ้นพ้นน้ำ เพราะฉะนั้นเวลาต้นไข่อยู่ในน้ำนะครับ มันจึงอยู่ได้โดยตีสร้างหากขึ้นมาใหม่ นี่ฮะ ครับผมตอนนี้ก็ จากที่ผมทดลองดูนะฮะ ก็อธิบายให้ ท่านผู้ชมได้ทราบกันสักหน่อยนะ นี่เป็นการทดลอง จากการที่ผม เอาต้นไข่ไปจุ่มในน้ำอาศัยว่ามันเป็นต้นน้อยนะครับเนาะ ผมแช่น้ำไว้ประมาณ เกือบปีครับ ก็แจไว้โดยตีฮื้อมันขังอยู่ในน้ำตลอดโดยตีบ่ฮื้อระดับน้ำลดลงเลย ผลปรากฏว่า ส่วนที่มันจมอยู่ในน้ำนะฮะมันจะมีหาก งอกออกมา เป็นฝอยเป็นฝอยสางกันครับ แล้วก็มันจะแตงยอดให้สูงให้พ้นน้ำขึ้นไปเรื่อยๆ เท่ากับว่า ถ้ามันอยู่ในน้ำโดยตีบ่โดนท่วมใบนะฮะ จะได้นี่ต้นไข่มันจะแพร่ขยายได้โดยการสร้างหากขึ้นมาให้สูงขึ้นสูงขึ้นไปตามลำดับน้ำ แต่ถ้าน้ำลดลงมานะฮะ มันก็จะอยู่ได้เหมือนกันนะเพราะว่ารากไข่มันก็จะโผล่ขึ้นเหนือน้ำ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับเป็นพอ รากมามันก็จะแข็งขึ้นแต่ถ้าเมื่อใดเราเอาต้นไข่ ขาดน้ำไปเป็นปีนะฮะ มันจะกลายเป็นต้นไข่ที่แห้งแกร่นลงเรื่อยๆใบที่มันเคยเขียวชอุ่มพุ่มสวยกิ่งที่มันเคยสดมันจะแห้งจากปลายลงมาหาโคน และในท้ายที่สุดมันก็จะเป็นต้นไข่ที่บัดเติบโตนะฮะแต่ถ้าพอมันได้น้ำตันเวลา มันจะแตงยอดโป่งขึ้นมาใหม่นะฮะเพราะฉะนั้น ระบบนิเวศของต้นไข่ มันควรจะมีน้ำสลับ แห้ง เพราะว่าช่วงที่มันแห้งมันจะมีการ โป่งใบแต่ถ้าเวลาน้ำมาปุ๊บมันจะพลัดใบครับอันนี้ธรรมชาติของต้นไข่ มันจะสลับกันแต่ถ้าน้ำขังอยู่ตลอด มันก็หลอดอยู่แต่ถ้าน้ำหายไปเลยแห้งไปเลยเนี่ยโอกาสหลอดจะน้อยลงครับอันนี้ก็ เป็นการทดลองที่ผมได้ทดลองไว้ระยะเวลา1 ปีแล้วนะผมก็ได้เอาต้นไข่จาก ในหนองนี่ครับไปทดลอง